สวัสดีครับ Eat Around Bryan กลับมาอีกแล้วนะ ต้องบอกก่อนช่วงนี้ไบรอันขาดคอนเทนต์มาก เพราะว่าไม่มีเวลาได้ถ่ายเลย แต่วันนี้เนี่ยบังเอิญนะ มีแบบว่าขอชื่อบล็อกว่าแม่ลูกอ่อนหนีเที่ยวนะฮะ ก็คือว่ามีเพื่อนสาวนะฮะแม่ฝ้ายนะฮะ ชีก็หอบลูกอ่อนของนางมาหนีเที่ยวแถวบ้านนางนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่ชื่อว่า Kad Kokoa นะครับ อยู่ตรงนราธิวาสราชนครินทร์สิบเจ็ดนะครับ เข้าซอยมานิดนึงร้านอยู่ทางซ้ายมือ เป็นร้านที่แบบว่า โกโก้นี้ที่ฉันทำเองจริงๆนะฮะ ใครที่ชอบโกโก้ก็น่าจะชอบ มาถึงแม่ฝ้ายว่าฉันจะเลี้ยงต้อนรับเธอเองแต่แม่ฝ้ายดีดมากคือสั่งทุกอย่างเลยสรุปว่า เอ๊ะ
ต้อนรับไงยา
เลี้ยงต้อนรับฉันหรือว่าแม่ฝ้ายหรือว่าแม่ฝ้ายเนี่ยมีความแบบต้องการส่วนตัวนะครับนั่นแหละ
นานๆแม่ได้ออกมาเที่ยว
เห็นไหมแม่แม่มีการส่งเสียงฉันแล้วเดี๋ยวจะจะขออนุญาตแบบถ่ายถ่ายไปทางฝั่งนู้นเนาะนี่คุณเอฟนะครับนี่ก็
สวัสดีครับ
ติดสอยห้อยตามเลยนี่ แม่ฝ้ายและลูกน้อยนะจ๊ะ
อืมสวัสดีค่ะ
แม่ฝ้ายกำลังแบบว่าป้อนนมลูกอยู่นะ นะน้องสิงโตนะฮะเออ ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายออกไม่ถ่ายออกสื่อเยอะกลัวโตขึ้นเป็นดาราเดี๋ยวรูปมันจะแพง
ลูกจะแพง
รูปจะแพงฉะนั้นเราต้องถ่ายนิดเดียวพอนะตอนนี้นะครับ นี่ก็คือแม่ฝ้ายนะเป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปีแล้วฮะเป็นเป็นบล็อกแม่ลูกอ่อนหนีเที่ยวนี่น่าจะถูกละ
ใช่ กี่ สิบฉันว่ายี่สิบได้ละไหมอ่ะอ๋อเกือบเออ
ยังไม่ถึงเกือบเกือบนั่นแหละก็คือว่าแม่ลูกอ่อนหนีเที่ยวนะฮะก็คือบอกแม่ฝ้ายดูเริงร่าสุดแล้วนะฮะ ตอนแรกบอกว่าบอกว่าต้อนรับฉันแต่ดูนางเริงร่ามาก
เดี๋ยวก่อน คือ agenda วันนี้คือเลี้ยงต้อนรับอาจารย์ไบอันและเลี้ยงส่งเอฟเออ
นะฮะแต่จริงๆไม่หลับนั่นคือเป็นสิ่งที่นางอ้างแต่ความจริงคือนางต้องการหนี
แต่
อยากออก
เที่ยวจ้ะ
hidden agenda คือแม่
มาเที่ยว
หนี
แม่อยากเที่ยว
ไม่อยากเที่ยว
เที่ยวจ้ะ
เพราะพ่อก็ไม่อยู่พ่อไปทำงาน
นะจ๊ะได้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าที่แม่ฝ้าย กระหน่ำสั่งมีอะไรบ้างเนาะ
อืม
ตอนนี้ของเรามาเต็มโต๊ะมากคุณผู้ชมต้องให้แม่บอกแต่ละอย่างคืออะไรอ่ะแม่บอกสิตอนนี้แม่ก็มือไม่ว่างนะฮะแม่ป้อนนมลูกด้วยนะฮะ
เออเออป้อนนม อันนี้ dark choc chip cookie นะคะ
นะฮะ double double double
คือ เออ double ที่ชอบที่ชอบ
double chocolate cookie
เอ่อคุกกี้ร้านเนี้ยเพราะว่าเขาจะใส่เกลือมาเป็นเกล็ดเกล็ดแบบมันจะมีความแบบเค็มๆมันๆหวานๆกลมกล่อมเนอะ
อ่า
อันนี้ Kad Kokoa เค้กก็คือเป็นเค้ก chocolate เนี่ยแหละแต่ก็จะมีความจุยซี่เนื้อแบบจะม้อยๆหน่อย
อืม คลาสสิกอ่า อ่า
อันนี้ก็จะเป็นกาดแมกนัม ข้างในก็จะเป็น
อืม
layer มีเป็นชั้นมีคาราเมลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความ
อืม
crunchy ด้วยเนาะ
อืมมีช็อกโกตินี่คือซ้ายสุด
ช็อกโกทีนี่นะคะไม่ไม่ผสม
เป็นเป็น chocolate ผสมน้ำ
เออไม่ผสมนมเออ
ใช่แล้วก็อันกลางก็คือเป็น
เข้มข้น
signature hot เนาะ
นี่ได้ครับ
เป็น signature
แล้วก็อันนี้เป็น เป็นของเธออะชื่ออะไรนะกาดกาดเออ
จำชื่อ
dark blend เป็น dark choc
dark blend เป็น dark choc blend กับนมนะฮะ
อืม
แต่นี่คือไอศครีมสามรสเนาะมีแบบว่า
ใช่ มี chocolate
มอค chocolate
วานิลา
เวลาแล้วก็มอคค่า แล้วก็นี่แม่ฝ้ายสั่งนี่สตรอเบอรี่ trifle
soft blend
ขออนุญาตเริ่มจากสิ่งที่ข้าพเจ้าที่แม่ฝ้ายสั่งให้คือเป็น chocolate เข้มๆกับนมนะฮะ อือหือ
เอาเลย
ข้นมากข้นจริงๆขนาดว่ามีนมเนี่ยนะแต่ chocolate จะมีความติดเปรี้ยวปลายตับใส่โกโก้ คือถ้าใครชอบ chocolate ติดเปรี้ยว น่าจะได้แล้วก็มีความข้นมาก ข้นจริงๆ คือดู texture เหมือนไม่ข้นนะแต่เนี่ยดูข้นมาก double chocolate cookie นะ เพราะดูแล้วมันน่ากินมาก เนื้อจะมีความแบบ chocolate ข้างใน อืม คุกกี้อร่อย
แหมมีเค็มเค็มมีกรึบกรึบอ่ะ
กรุบเค็มๆแล้วก็ chocolate ไม่มีความหอม
เอาเลยเอาเลย
มันไม่ มันไม่ chocolate อย่างเดียว มันมีความหอมด้วย อืมตอนแรกคิดว่า double chocolate คุกกี้ต้อง chocolate จ๋าๆนี่ไม่นะ มันมีความหอมความเป็นคุกกี้ด้วย มีความหอม อร่อย ขออนุญาตตัดนะ chocolate มีความมันวาวมาก แล้วก็ เหมือนมีแบบชั้น chocolate อยู่นะ นี่ความเด็ดคือเขาใส่มันเป็นราสเบอร์รี่ข้างในด้วย
สิงบอกใช่ใส่ราสเบอร์รี่
เออ อืม ยังไงล่ะ เด็กแจม มีราสเบอร์รี่ข้างในด้วยเนี่ย เนื้อเค้กก็นุ่มดีนะฮะ แต่ว่าชอบความมีราสเบอร์รี่แหละ กาดแมกนัมที่เขาบอกมีคารามงคาราเมลเนาะ ข้างในจะมีความหนืดๆนะ กาดแมกนัมคือเป็นเค้ก chocolate ที่เคลือบ chocolate ข้างนอกเหมือนแมกนัมอ่ะ แต่ข้างในจะมีความกรุบกรุบเวเฟอร์ แล้วก็มีคาราเมลที่ไม่ได้หวานจัดหรือหอมจัดมาก แต่ว่าก็กำลังดีมากๆเลย นะฮะ อันนี้มาชิมไอศกรีมของเขาบ้าง อืม
อืมอุ้ยตายตาย
เป็น chocolate เข้มข้นมาก เข้มข้นมาก
อร่อยนะ
เป็น chocolate เข้มข้น recommend สุดๆเอาวานิลาบ้าง มันเหมือนเหมือนซอเบต์ chocolate อะ วานิลาก็
ลูกตอนเนี้ย คือคิดในแง่ดีก็คือ
หอมๆ คือมอคค่ากินคำแรกเหมือนจะไม่มีกาแฟนะตอนกินกาแฟขึ้นมาฟึบ มากๆ
คือการ chocolate
chocolate นี่คือแบบ
ไอติม chocolate เลิศมาก
เข้มข้นและคอมเมนต์มากเลย
นี่มันมีรสชาติอะไรไปเลยตอนเช้า
นี่คือ soft chocolate trifle นะมีความคล้ายๆนามะ chocolate อะแต่ว่าจะเข้มกว่า รสจะค่อนข้างเข้ม จะมีความแบบครีมครีมละลายไปมัทฉะ chocolate นะ อือหือ อยากให้ มัทฉะ chocolate ข้างในเป็นอย่างเงี้ยเป็นเขียวเลยเนี่ย นะ ความมัทฉะรู้สึกถึงอยู่คือหอม อันนี้คือ
ตอนแรกอ่ะ
coffee
ไม่เป็นไร
แล้วก็ชวนเพื่อนชวน
ผมว่าความกาแฟมันไม่ค่อย
น้อง
ไม่ค่อยกาแฟเท่าไหร่นะ ร้าน Kad Kokoa นราธิวาสราชนครินทร์สิบเจ็ดนะครับก็ อย่างเครื่องดื่มไปอันดื่มที่เป็นผสมนมเนี่ย chocolate ติดเปรี้ยวปลายนะถ้าใครไม่ชิน chocolate เปรี้ยวปลายอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่ไอศครีมนี่คือดีทั้งสามตัวแต่ว่าสาย chocolate อย่างเราก็ชอบไอตัวโกโก้ซอเบที่สุดเพราะว่ามันแบบไม่ได้ผสมนมอ่ะเป็น chocolate ล้วนๆซึ่งกินแล้วเข้มข้นมาก ส่วนขนมก็มีความดีตามมาตรฐานนะก็คือเค้ก chocolate ก็คือดีชอบที่มีราสเบอร์รี่ข้างใน กาดแมกนัมก็ใช้ได้ครับส่วน ดับเบิลช็อกโกแลตคุกกี้อ่ะรู้สึกชอบที่ว่า มันไม่ได้ใส่ chocolate มันไม่ได้ใส่ chocolate เยอะจนเกินไปเยอะจนแบบว่าสูญเสียความหอมเนยของคุกกี้ไปนะครับเนาะก็ Kad Kokoa นะมาลองกันได้แล้วก็บรรยากาศร้านสวย นะแต่ว่าราคาค่อนข้างแบบ แรงนิดนึงตาม วัตถุดิบคุณภาพของเขาอะนะครับ
ค่ะ
แม่แม่ลูกอ่อนกำลังแบบ กินรัวๆนะฮะดูแลลูกไปพางกินไปพางอ๋อแม่ลูกอ่อนจะถามว่าในช็อกโกแลตตินี่ของคุณแม่เป็นไงบ้างฮะ
ดีงามค่ะเข้มข้น มีเปรี้ยวนิดนึงชื่นใจใช่ไม่ผสมนมชื่นใจมากค่ะ
แบบผสมน้ำเนี่ย
โอ้
เป็นไงกาแฟเองฮะ
อืม
ครับดีครับผมก็เป็นกาแฟบวก chocolate แล้วก็มีความเปรี้ยวสำหรับคนที่ชอบ chocolate เปรี้ยวนี่แนะนำครับ
ใช่ร้านนี้มัน chocolate ติดเปรี้ยวนึงนะคุณผู้ชมนะสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมฝากติดตามทุกช่องทางของ Eat Around with Bryan ด้วยนะครับครั้งหน้าจะไปไหนอย่างไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ